ใครอยากซื้ออะไรแต่ว่าไม่อยากเจ็บเองขอแค่บอกมาเพราะเดี๋ยวเราจะลองให้กับวันนี้นะครับผมเป็น Quick Charger นะครับมันก็ไม่แปลกอะไรไม่ใช่หรอวะก็ในเมื่อมันก็มีขายตามท้องตลาดเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่พิเศษกว่าหลายๆตัวที่ขายตามท้องตลาดเพราะมันคือ GaN Charger นะครับผมจริงๆมันย่อมาจาก gallium nitride นะครับผมตัว GaN แต่ไอตัวนี้กำลังจะเป็นตัวที่น่าจะได้รับความนิยมสูงมากๆในปีนี้แน่นอนเพราะว่ามันจะสามารถจ่ายไฟกำลังสูงได้แล้วก็ชาร์จได้หลายๆอุปกรณ์พร้อมกันในตัวเดียวครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับในตลาดตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่เยอะแล้วแต่ว่าโดยมากทุกตัวนะครับจะไม่มีตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์อื่นๆพร้อมกับชาร์จเจ้าตัวของโน้ตบุ๊กไปได้ด้วยถูกปะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถจ่ายไฟให้ได้สูงถึงหกสิบห้าวัตต์สามารถชาร์จทั้งโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยได้พร้อมๆกันได้สูงสุดถึงสามชิ้นโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อแกะกล่องออกมาก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งความเจ๋งของมันจริงเนี่ยทำไมคนถึงได้ชอบกันเพราะว่านี่ครับเมื่อเทียบกับ charger ของไอ้เจ้า MacBook Pro เนี่ย ขนาดมันเล็กกว่าแต่มันสามารถชาร์จได้หลายรูแถมให้กำลังไฟที่เยอะกว่าไอ้เจ้าตัวนี้ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเดินทางบ่อยๆแล้วก็ไม่อยากที่จะพกสายชาร์จหัวชาร์จไปเยอะๆ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยทีเดียวอยู่นะครับ ขนาดอย่างที่บอกแล้วก็การใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับก็คือว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช้งานมีเขี้ยวตรงนี้ให้ปิดเก็บได้ต่างหากนะครับซึ่งในตรงนี้อย่างที่เห็นมันมีสามพอร์ตเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ชาร์จทีละหนึ่งอุปกรณ์เนี่ยแต่ละพอร์ตเนี่ยจริงๆมันจะจ่ายไฟไม่เท่ากันนะครับผมโดยที่ไอ้พอร์ตแรกเนี่ยมันจะจ่ายไฟได้สูงสุดที่หกสิบห้าวัตต์ก็คือเต็มๆความสามารถของมันที่หกสิบห้าวัตต์นั่นเอง แต่พอร์ตที่สองเนี่ยถ้าเราเสียบไปเนี่ยจะจ่ายไฟได้สูงสุดที่สามสิบวัตต์เช่นเดียวกันกับพอร์ตที่สามนะครับก็จะจ่ายไฟได้สูงสุดที่สามสิบวัตต์เช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเสียบใช้สองพอร์ตพร้อมกันเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยตรงที่ว่าพอร์ตที่หนึ่งนะครับผมมันก็จะกลายเป็นสี่สิบห้าสูงสุดแล้วก็ตัวที่สองหรือตัวที่สามถ้าเกิดมีการเสียบใช้เนี่ยจะกลายเป็นสิบแปดและเมื่อไหร่ที่มีการเสียบใช้พร้อมกันสามตัวเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็จะมีกำลังไฟสูงสุดรองมาเป็น Type C สอง แล้วก็ตัวที่โดนจ่ายไฟออกไปน้อยที่สุดเนี่ยจะกลายเป็นไอตัว Type A สำหรับมาตรฐาน Quick Charge ก็ต้องบอกว่ามันรองรับเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมาตรฐานเลยซึ่งมาตรฐานกลางที่ไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone หรือว่า พี ดี เนี่ยก็รองรับนะครับหรือว่ามาตรฐานเนี่ยพวกเหล่ามือถือจีนต่างๆเนี่ยก็มีด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Quick Charge สี่ Plus นะครับผม Quick Charge สาม มีเป็น เอส ซี พี เอฟ ซี พี เอ เอฟ ซี พี อี พวกนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันครบแหละอย่างมาตรฐานพวกหัววงหัวเว่ยเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานร่วมด้วยได้เช่นเดียวกันครับก็ต้องบอกว่า mini charger ตัวนี้เท่าที่ลองใช้งานมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างพอใจกับมันมากๆนะครับผมด้วยขนาดของมันกับน้ำหนักเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับพกพาไปไหนค่อนข้างสะดวกวัสดุเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดูพรีเมียมพอสมควรนะครับแล้วก็จะมีไฟบอกสถานะมันด้วยว่าไฟเข้าหรือยังตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชอบเพราะว่าอย่างตัว charger ของตัว MacBook เองยังไม่มีบอกตรงนี้เลยนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่รู้สึกนะครับก็คือว่าพอชาร์จไปเนี่ย ใช้ใช้อยู่จะรู้สึกได้ว่าไอ้ตัวนี้จะมีความร้อนที่ขึ้นสูงในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยอาจจะมีความกังวล แต่ก็ทาง Baseus เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำตัวนี้มาเป็นตัวแรกเนาะเขาก็มีทำไอ้ของอันนี้เนี่ยมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะไว้วางใจได้ แล้วก็มีการทำ circuit นะครับผมใช้ตัดเวลากระแสไฟเนี่ยมันเกินอะไรพวกนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ น่าจะมีความปลอดภัยหายห่วงในระดับหนึ่งเลยครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วสนใจอยากที่จะไปหามาใช้งานบ้างว่าถูกใจทั้งเรื่องของความแรงแล้วก็ความสะดวกสบายมันเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะครับ จะมีทั้งในพวก onlineช้อปปิ้งต่างๆนะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณราวๆ หนึ่งพัน บาทนะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยมันถูกกว่าพวก charger ไม่ว่าจะเป็นของ iPhone หรือว่า MacBook มันเองซะอีกแถมใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็สบายแถมจริงๆก็ดูดีไม่แตกต่างกันด้วยครับ ตรงนี้หลังจากที่เอามาลองแล้วบอกเลยว่า ไม่ขายฮะเก็บไว้ใช้เอง ซื้อฮะ